เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Legend of Immortal นะครับ เป็นเกมใหม่ก็ว่าได้เลยนะครับ อยู่ในช่วงเบต้าด้วย เป็นแนวน่าจะเป็นแนวเก็บเวลนะครับคุณภาพค่อนข้างสวยมากๆเลยตรงนี้ผมชอบตัวมังกรตรงนี้มากอ่ะเดี๋ยวเรามาเกมสตาร์ทกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมปิดเสียงไว้เนาะเพราะว่าติดลิขสิทธิ์มาผมเรียบร้อยเลยเนาะ อุ้ย ทำดูดีอยู่นะเนี่ย เข้ามา เดี๋ยวขออนุญาตลองเปิดเสียงดูว่ามันมีเสียงเพลงไหมนะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ YouTube แบนอย่างนี้ YouTube แบนเลย แป๊บนึงนะ ไม่มีปุ่มปิดเสียงเพลงด้วย โอเกมไม่ดีนะฮะ เอาไปเลย-10 คะแนนเต็มเกมนี้ ไม่มีปุ่มปิดเสียงแต่หน้าตาเท่อยู่ อ่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ เป็นน้องเอรินกับน้องแรบบิทจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ทักทายคนดูได้เลยครับผม
สวัสดีครับ อ่ะ แล้วเอ้ยคนหายไปไหน
เสียงเบามากอะ
เสียงใคร
อยากใคร
เสียงเอลินเราไม่ได้ยินเสียงเอลิน
สวัสดีครับได้ยินยัง
สวัสดีครับ
<laughs> โอเค
ไม่ได้อยู่ เอ้ยเรามารวมกันดี เราจะเดินไปไหนอะไอเด็กไฮเปอร์มานี่
<laughs>
เฮ้ยเราต้องกดสตาร์ทได้เลยใช่ไหม
กดเลยกดเลยกดเลย
ก็รอตั้งนาน
โอ้ยแต่สภาพสวยอยู่นะ ภาพสวยนะท่านผู้ชมผมว่าได้นะ
เออภาพสวยดีอ่ะ น่ารักอยู่นะ
เด็กๆน่าจะชอบ
เฮ้ย
แต่ผมไม่ชัวร์ในมือถือเล่นได้ไหมนะครับ แต่ภาพสวยมาก แล้วดูโมเดลทำมาดีจัดเลย
ทำไมฉันโอ้อีกแล้วอะ
เอ้ยแล้วทำไมเธอแก้ผ้าอุ้ยอนาจาร
ไหนอ่ะ
ท่านผู้ชมอนาจารวิตฐาน
ไหน ไหนอ่ะ
นี่ไงจะไหนอะไรก็อยู่ตรงหน้าเนี่ยไหนอะไรเนี่ย
เฮ้ย อ๋อเหรออุ๊ยเฮ้ยทำไมเธอไม่ใส่เสื้อผ้าอะ
นี่อ่ะ กับหลังหัน เราคงไม่รู้
ผมไม่ดูนะผมจะไม่ดูนะคนนี้เขาแก้ผ้ามาออกกล้องนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<chuckles> มันจะผิดกฎหมายไหม
อ่ะอย่างแรกเลยนะเราจะต้องทำอะไรกันก่อนวะเนี่ยไม่รู้เล่นไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นไปพร้อมๆกันเลย
<laughs>
A New Beginning Talk to Pretty Woman คนนี้หรือเปล่าอ่ะกด G เพื่อคุย ปั๊บไม่อ่านนะผมไม่เก่งอังกฤษเราไปเลยเด็กไทยไม่อ่านหนังสือไอ้น้องโทษที นี่เลยสคริปต์ให้หมด Leave it me โอเคต่อไป quest มันให้เราทำอะไรอะ ถ้าตามสูตรก็ต้องไปฆ่าไอ้มอนพวกนี้แหละมา
เออมันบอกอะไรเมื่อกี้ monster something
นี่แหละนี่แหละใช่หรือเปล่า ใช่อุ้ยระบบดี อุ้ยภาพสวยใช้ได้เลยโอ้โห
เอ้า
เปิดเสียงได้ไหมเนี่ยมันมีระบบเปิดเสียงไหมวะ
ใช่ ไอ don't know มันต้องฟัง
เปิด อ่ะท่านผู้ชมผมลองเปิดเสียงเบาๆแล้วเดี๋ยวอาจจะเอาเสียงประกอบฉากพยายามกลบเสียงตัว เพลงเกมก็แล้วกันนะครับ มา
นี่ อะไรอะ skill อะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยดูดิอย่างเท่
อ๋อ
เย้พัดโคตรเท่
กด C อุ้ย
พัดโคตรเท่
อุ๊ยเขาอยากได้พัดบ้างอะ
อยากได้พัดเหรอกดตรงนี้ กดตัวอะไรวะ
ตรงไหน
เอาเมาส์ไปชี้คำว่า Space Pock อ่ะมันจะเป็นของในกระเป๋าเราลองไปดู
ไหนนะ
เอาวะเอาวะเอาวะ
โอ๊ยโอ๊ย
ไปไป
กด C กด C ดัดนี่
อี
เฟี้ยวอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
ทำไมเขาไม่เห็นเลยอะ Space Box
Space Pock ไงมุมข้างบนที่อยู่คำว่าข้างๆ character ไง
อันนี้อะไรอ่ะ พืชอันนี้คืออะไร
คืออันไหนไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจไปที่ equipment
แล้วก็ไปไหนกดแล้ว
equipment ไม่เห็นของให้สวมใส่เหรอเป็นรูปพัดอะไม่มีเหรอ
เห็น
ใส่สิกด
มี
equip ดิ
อืม
ได้ไหม
ได้แล้วจ้า
ตรงไหนคือกระเป๋าวะ
นี่นี่นี่ นี่นี่
Space Pock ไงเธอไม่เห็นอะอยู่ข้างๆ skill อะข้างบนอะ
นี่
อืม
ของบิวตี้เป็นภาษาไทยหรืออังกฤษ อุ้ยมันดีอ่ะ
โคตรดีอะ
นี่พัดดีอ่ะพัดดีพัดดีพัดดี
เรดคอ
ดีมาก
เรดกระเป๋า อ๋อ
เออว่ะได้นะเนี่ยสนุกอยู่
ได้ เล่นไม่ง่ายเล่นไม่ยากด้วย
นี่
อีควิ
นี่วิ่งเอาทองด้วยนะทุกคน
เอาดิ
อีควิ
ระหว่างรอ เขาอีควิ
อ๋อมันใช้พัดในการไอ้นั่นเหรอ
ใช่ ฟาดฟาดฟาด
เหมือนแบบเลือดในสายเลือดตอนนี้เป็นคนจีนไปแล้ว
มันเหมือนไล่แมลงวันเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> นี่บูลลี่เนี่ยเอา quest ถึงไหนกันแล้วเนี่ยฮัลโหล
ไม่รู้
เออ ตีกัน
มันบอกว่าไปจัดกำจัดมอน
มันเกิน
กำจัดมอนเหรอใช่เหรอ
มันบอกว่ามี monster เยอะมากอันตรายต่อผู้คน
ของเรามันให้ไป go to city อ่ะไฟล์ใครสักคนอ่ะ
มันให้เขาไปเก็บ
รอ
กะกะกะข้าวบาเล่ไฟอ่ะ
เออมีข้าวบาเล่ใช่ใช่
นี่อ่ะมานี่นี่ตามมา
ขอเปลี่ยนอันนี้แป๊บนึง
ตามมาตามมาเด็กๆตามมา
อยู่ไหน
อุ๊ยมัน เดี๋ยวเพิ่งนะแป๊บนึงอีกตัวหนึ่ง
เพื่อนอยู่ไหน น้องแดงเธอเป็นน้องแดงเหรอ
อุ้ยดาบใหม่ว่ะเฮ้ยมีคนมีดาบใหม่ว่ะ เนี่ยเท่กันหน้ากันตาไปหรือเปล่า
ย่อ ดาดาบเก้งก้าง
เฮ้ยผมได้ของมาท่านผู้ชมมีของสวมใส่ด้วยเกมนี้ดีนะ
แก้ เฮ้ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เย้มันเท่เกินไปแล้วเกมนี้
แกเรามีอันนี้
เฮ้ย เออเนี่ย มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
แก แต่ตอนนี้เราอยากได้เสื้อผ้าทำไงดี
เดี๋ยวไว้ก่อนแก้ผ้าไปก่อนแล้วกันคลิปเนี้ยน่าจะนานเลย
เย็นมากเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เย็นมากเลยด้วยนะ นี่ข้าวบาเล่นี่ฮัลโหลเห็นไหมเนี่ย ใครมี quest ให้เก็บเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยเห็นหรือเปล่า
เขาเก็บไปแล้วนะแต่ตอน
5 เมตรเนี่ยเหรอ
เออน่ะสีม่วงๆอ่ะ
โอ้ มัน
อุ้ยเกมดีว่ะ
ไม่ได้วะ
นี่น่ารักอะภาพมันน่ารักดีอะ
เกมมันโอเคเลยแหละ
ไอเทมมันก็ดูดีเลยอะ
ใช่ โหถ้าน้องๆในโทรศัพท์เล่นได้ผมว่าชอบแน่ๆมันเพลินมากเลยท่านผู้ชม
บาลี
เนี่ยผมเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเพลินจนอยากจะเล่นยาวๆเลยเหมือนกันนะเนี่ย
เราไปไหนกันต่ออ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปเก็บคุยข้าวบาเล่เสร็จยังแล้วกลับไปคุยกับผู้หญิง
เดี๋ยวแหละ
ไป
โอ้น้องดึงดึงไปไหนอ่ะ
คุย
ดึงดึง นี่เข้าบาเล่นี่หรอ What this is
ของเขาไปที่
มันมาขึ้นให้
Starlight City เพื่อหา
เออเอเลนอยู่ quest เดียวกันแล้วอ่ะ
ปะ
เหลือคนนึงไม่เหลือคนนึงอะถึงไหนแล้ว
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวผมกอคลิปให้นะท่านผู้ชมแม่งไกลโคตรเลย800 เมตร
Starlight นี่ไงเจอแล้ว
ว้า
ฮะ
ทางไหนแล้วทีนี้
ก็ตรงไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ
อ๋อนั่น
เพื่อหา
mark อยู่นั่น
อิส
ไป
คิสลี่เหรอ
ตามมา
โอ้ยสวยจัง
เออ ชื่อ
น่า
น่ารักอ่ะ
เกม
รักอ่ะ
Roblox มันได้ขนาดนี้เลยนะโอ้โหไม่ธรรมดาเอาแล้วไงผมเริ่มกลัวน้องที่เล่นในโทรศัพท์จะเล่นกันไม่ได้แล้วเกมมันสวยเว่อร์ๆเลย
ไอ้
อืม
นะแต่ ไม่รู้เกมมีระบบ
อืม
PP ไหมถ้ามีก็คงจะดีมากๆถ้ามีผมอาจจะเล่นยาวๆถ้าไม่มีก็คงต้อง say goodbye <laughs> ผมมันสายบูลลี่ว่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
สตรอเบอรี่เลย
มันทนไม่ไหวหรอกที่จะเห็นใครได้ดีกว่าตัวเองแล้วไม่เข้าไปขยี้เขาอะ
Take it easy.
เออ
จังหวะแปลง
No one can make a name overnight.
เขาบอกว่าให้เราอัปเกรด skill Light and Dark หรอ quest อะไรเนี่ย ไฟอะเหมยหลินเหรอหมิงลี ไฟหมิงลี แล้วหญิงลีอยู่ไหน
หญิงลี
ตามมาตามมาตามมา
หญิงลีร้องเพลงอยู่
เดี๋ยวพาไปหาหญิงลีเร็วๆเร็ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้ หญิงลี
อุ้ยถ้าใครอ่านนิยายจีนแล้วมาเล่นนี่น่าจะฟินอยู่นะเนี่ย
เออ
ภาพอย่างสวย
เด็กไม่น่าอ่านนะดูจากทรง
ไม่แน่นะ
แต่ถังซานยังพอว่านะ เลินเลยเลิน ตรงนี้ผมไปไวนะ แล้วเราก็กลับไปคุยกับคนนี้เสร็จก็กลับไปคุยคนเดิม จะให้กูวิ่งไปวิ่งมาอีกนานไหมเนี่ยอยากบู๊
เอออยู่ด้วยกันแค่นี้ก็มาอยู่ด้วยกันไม่ได้ไงอะไรวะ
ได้นั้นแหละ ใจร้อนไอ้น้อง โอเคแล้วก็กลับมาคุยกับผู้
Hi.
หญิง
Here's some good wine.
Thank you
ไม่สวยอ่ะ
อันนี้ level up แล้วอ๋อได้ของสวมใส่ด้วย
เฮ้ย
โอเค ลงไปได้จริง
อุ๊ยกว้างจังอะ
ถ้ามันจะน่ารักขนาดนี้
โคตรกว้างอะ
โห map อย่างกว้างเลยท่านผู้ชม
บิวตี้ล่ะ บิวตี้ตามมายังเนี่ย
โอ้ เล่นวันนี้ก็ไม่หมดผมว่าวันนี้ผมอาจจะมาแค่เซิร์ฟก่อนนะพูดต่อ map กว้างจริง
เออ
ทำมาดีเวอร์เลยวะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมใหญ่จังอะ
โอ้
มันทำดีจังวะ โอ้โหภาวนาให้น้องในโทรศัพท์เล่นได้นะผมไม่โทรศัพท์ผมเล่น Roblox ไม่ได้ดิ ก็เลยไม่รู้ เสียดายจริงๆโอ้ยข้างหน้ามอนยังโหดมาเร็วมาเร็วทุกคนมาเร็วมาเร็วมอนโหดมาก
อุ้ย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 
เอาแล้วสาวเลยสาวเลย
ได้สาวเอาสาวได้สาวเอา
เออมาดิ
ต้องตะโต ต้องตะโต
อุ้ยน้องให้นกกระจอก
มอนเป็นไพ่นกกระจอก เอาดิ
ใช่
ลุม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 
อุ๊ย อุ๊ยชน
โอ้ย
มา อุ้ยแรงว่ะตีโคตรแรงเลยอะมอนโหดมากมอนตีแบบแรงโคตร
โอ้โอ้เนี่ยเจ็บแล้วเนี่ย
เจ็บจริงเหลือครึ่งหลอดแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เจ็บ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  โหดของจริงแต่เราก็โหดเหมือนกัน
โอ้โห เวลอัพขึ้นยากนะทำเล่นนะ
อืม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 
โอ้ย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 ตุย
ช่วยด้วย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 จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเลือดจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะตัวแล้วดูจากทรงแล้วแต่ละคนไม่น่ารอด ยังไงยังไง
เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนโอ้
นี่
อีกนิดเดียวตายอ่ะ
โอ้ย
หรือเราควรจะเล่นธนูไหม
เฮ้ยทำไงดีอ่ะอ๋อต้องวิ่งอ๋อเพื่อฮิวตัวเอง
ประตูเลย
เดี๋ยวลองเปลี่ยนอาวุธ
นี่
เปลี่ยนอ้าวนี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้เฮียกูแต
เอ้ย
ก
เอ้ย
เราแตกอ่ะ
เฮ้ยอันนี้
เดี๋ยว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 
นี่เขาได้อะไรมาไม่รู้เนี่ยโคตรเฟี้ยวเลย
เดี๋ยว
จริงเหรอ
เลือดจะหมดทำไงอ่ะ
ขอลองเปลี่ยนอาวุธแป๊บนึงนะถ้าเราเล่นธนูจะเป็นไงวะ
อุ้ยอุ้ย
มันตามขึ้นมาเปล่าวะ
เกือบตายเกือบตายเกือบตาย
โอ้โหธนูดีนะแต่เบาแบบเบาเกิน
เดี๋ยวลอง
เกือบตาย
โอ้โหเบาไปดีแหละดีแหละแต่มัน ไม่เหมาะกับท่านผู้ชม
เนี่ยแต่คิดอีกทีนะ <chuckles>
<laughs> มันดีแต่มันดีแต่มันต้องคิดอีกทีแล้วล่ะ เฮียมันเล่นตีไม่เข้าเลย
เอ้า
นี่วะ
เอ้า ตลกว่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs>
เป็นอะไรจ๊ะ
คือเราหันหน้าไปทางหนึ่งแล้วธนูไปทางหนึ่งเว้ย ตลกอ่ะ
อ๋อระบบ GPS ทำไมรู้จักเหรอ
<chuckles>
เฮ้ยนี่นะไม่รู้จักเลย GPS
ไปด้วยเออแทงไอ้ อันนี้ให้หน่อยดิเขาเรียกว่าอะไรนะสายอะไรนะ
ตีคนเดียวตึง
เห็นไหม
อะไรอะ
ๆตีคนเดียวตึงๆตีคนเดียวตึงๆ
ตลกอ่ะ
<chuckles>
เออ
นี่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 
เอ้ยเวลอะไรกันแล้วเนี่ยเวลอะไรกันแล้วเนี่ย
โอ้โฮ รุมอะรุมอะ
ดีเวล7
สภาพ
เขาเวลไหนแล้ววะหรือมองไม่เห็นเอาเวล8 <chuckles>
เอาว่ะ พี่จะตายแล้วเอลินแทงหน่อยเอลินแทงหน่อย
ได้ได้เลยน้อง
โอ้ยเบามาก
นี่นี่คอขาดไป
เวล 10
อ้า
เลย
แล้วจ้าแล้วฉันก็ใช้
อย่าเพิ่ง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 
item ใหม่เลยไงจ้าน้อง อุ้ยมี skill E ด้วยอะแก
อุ๊ย เหรอจ๊ะ
โอ้โหยังโหดยังโหดไอ้น้องยังโหด
อืม
ตึงไม่ตึงก็ดูเอานี่มันพัดเทพ
สวัสดี
อันนี้เวล10
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่นัทแบกสาวๆนะครับผม
เบอร์จัด
เอ้ยมันต้องนิดนึง
หมอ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 
เอลินดูนี่เอลินดูนี่
หือ
เดี๋ยวจัดการให้ดูดูนี่ดูนี่
อืม
เป็นไงโอ้โหดู skill ใหม่
อุ๊ย เฮ้ย
ดูแล้วตีอย่างแรงเอลินไม่อยากจะพูดเยอะ อ่ะ
skill E อะนะ
ใช่ครับผม
เขาได้กันตั้งนานแล้วเหอะ
ฮะใช่เหรอ
ใช่เอ้ยไม่ใช่วะ
ได้ไง มั่วแล้วมั่วแล้ว
เขาต้องเวล10ก่อนค่ะคุณผู้ช
เอ้ยของเอ้ย
คุณนี่มั่วซั่วนะ
อ๋อของเราเอาไปใส่ในช่อง E เว้ย
คุณนี่มั่วซั่วนะเอาสักป้าบไหมวะฮะ สักป้าบไหม
เน้นเน้นมั่วบ้านงานไม่เน้นเวล
มั่วซั่วนะไอ้นี่นะ
<laughs>
นี่ดูมีหรือเปล่าเกี่ยวนี้ไอ้น้อง
เฮ้ยเอ้ยตัวใหญ่
อุ้ยมอนตัวใหญ่มอนตัวใหญ่เวล20 ช่วยกันช่วยกัน
ใหญ่เบิ้มใหญ่เบิ้ม เลือดเหลือครึ่งเดียว
ตัวนี้ถ้าได้ว่าน่าจะได้ของดีว่ะเฮีย
เอ้ย
มาแน่มาแน่โอ้โหตีทีครึ่งหลอดเล่นกับพ่อมึงนะเอ้ยกูแตก โอ้ตีแรงเกินครึ่งเดียวแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยมันตามมา <chuckles> ไงดีทำไงวะ เฮ้ย skill E เราอย่างตึงเลยแต่กูตาย
เจ๊อยู่ตรงไหนกันวะ
<chuckles>
แต่กูตายแปลว่าอะไรครับ
เลือดมันหมดอะ เขาได้ skill E มาแล้วแต่ว่ามันตายก่อนที่จะใช้อะดิ
เจ๊อยู่ไหนวะ
ว่าแต่เพื่อนไปไหนอะ
มาดิ มาดิมาดิเอา ก็เอาซีก็เอากับพี่สิน้องเวลพี่
เอ้ย
เพื่อน
ก็อัพ
เห็นไหมมันกลัวเรามาถึงปุ๊บ
หายไปไหน
โอ้ยของดรอปกระจุยเลยวะ
มันตายเลย
เพื่อนหายไปไหนอะหลงทาง
ไม่ได้ของสวมใส่ด้วยเจ๋วแจ่ม
อ๋อไอ้นั่น
ไม่ได้ของสวมใส่เวล10เต็มเลย ใส่แพฟ
นี่
ใส่เลยครับผม มีเหล็กไหมหมดแล้วเนาะ โอเค
โลเฉา
โอ้โฮโคตรเฟี้ยวเลย
โอ้โหมีเสียงพากย์ด้วยท่านผู้ชมโคตรดี
Sorry โอเค
งานดีจริงเกมนี้
แคนยอนคิว
นี่เลย I need some help
Yes sir.
นี่เวล up ไปดิเวล13ฮะ
More and more I will.
สวัสดีคุณเสา
เราให้เราทำอะไรเนี่ย
Yeah yeah yeah.
คุณเสาแล้วเราจะไปหาใครต่อ
อ่ะพอแล้วเดี๋ยวเราตัดจบกันไว้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวมันจะอยากเล่นไปมากกว่านี้ นะเกมมันแต่เกมมันจริงนะสาวๆชอบนะปกติสาวๆเขาไม่ค่อยสันทัดเกมเท่าไหร่นะโอ้โหแต่มาเจอเกมนี้เขาแบบ พูดชมไม่หยุดเลย นะเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ อ่ะเดี๋ยวมารวมตัวปิดคลิปก่อนเดี๋ยวให้น้องๆไปเล่นกันได้แล้วเขาดูเรานานละ
นี่สกิลเจ๋ง
อุ้ย skill ใหม่ว่ะเอาว่ะ
เจ๋งป่ะเจ๋งป่ะ
คิวอะไรอ่ะ
ดูเดี๋ยวเราโชว์ก่อนแป๊บนึงนะให้ ดูดูดู
ให้มันให้เขาโชว์กันนะให้เขาโชว์กัน
ว้าปุ่ง
เป็นไง โถก็มันก็ไม่เท่าพัดนี่ดูทอร์นาโดไอ้น้อง
เจ๋ง ฮะแค่นี้ยุงก็ไม่บินแล้ว
ยังได้ skill เก่าอยู่เลยอ่ะ
<laughs>
โอ้นี
อ่ะโอ่เคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะพาเด็กมาเดินเล่นเกมนะครับมันก็จะดูงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนิดนึงนะครับผม
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
นี่
Like กดแชร์กด Subscribe กัน
ใคร
ช่วยขายของนี่ขายของเร็วขายของ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วย
ดิ้ง
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะน้อง
เอ้ยเอาว่ะขายของเก่งนี่ว่ะ <laughs> อ่ะโอเควันนี้ผมกับเพื่อนๆขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นไง ดีครับ
ๆสวัสดีค่ะ
บ๊ายจ้า
บ๊ายบายจ้า
เหมือนเป็น hyper วิ่งไม่อยู่จะเป็นอะไร
<laughs>
<laughs> <laughs>
<laughs>